สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับโอ้ยมื้อนี้มาฮอดจอดถึงแล้วครับอ้ายคำมอดมาแล้ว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 อ้ายคำมอดมาฮอดแล้วครับมาฮอดจอดถึงแล้วจอหนังกะจอหนังกะอันนี้ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ครับรถมาจอดแล้วจอหนังกะกลางลงครับพี่น้องครับป๊าดแสดงว่าเป็นสัญลักษณ์ของอ้ายคำมอดเนาะโอ้สวัสดีครับ
สวัสดี
ป๊าดมื้อนี้คืองามแท้ยายนุ้ยเจ้าคือมาแต่เช้าแท้
เอายายนุ้ยบ้านอยู่ใกล้ค่ะ
ได้จักคลิปแล้ว
อืมอันคลิปเดียวค่ะ บ่ได้งามหรอกจ้ะเพราะว่าอันสิทาครีมไปเที่ยเดียวแต่ยามมื้อเช้าจ้ะ
เออบ่ อ
จนื
ม
จนฮอดเวลานอนเที่ยเดียวเลยจ้ะ
บ่
จ้ะสิทาแป้งเที่ยเดียว
ไอ้มอดไอ้มอดมาฮอดยามใด
มาฮอดวังตีตีห้าค่ะเกือบตีห้า
แสดงว่าอันเราบ่ได้ขึ้นฉากสุดท้ายเนาะ
บ่ได้ขึ้นจ้ะ
ก็มาเลย
จ้ะมาเลย
อืมนอนพักผ่อนบ่ตอนนี้
ก็ จ้ะนอนพักผ่อนค่ะหลับอยู่ค่ะ
อืม
นั่งงานหยัง
ตื่นอีกเทื่อหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าโมง
ประมาณนั้นล่ะค่ะ
อืมโอเค
ประมาณนั้นให้เราพักผ่อนแล้วอั่น
บ่
ว่าสิไปซื้อหมูแต่หมูก็เบิดเด้อเนี่ยอัน
อยู่ไส
ปลาชู
ไปซื้อหมูอยู่ไส
เคียงหมูก็เบิดอันเบิดค่ะ
ม่วนที่โทรมา
อันนี้บ่ได้สั่งบ่ได้สั่งเพิ่นเพิ่นบ่ได้บดให้
บ่
จ้ะ
อ๋อที่เราจะเฮ็ดอันนี้บ่
ร้านให้ส้ม
เบิดแล้วบ่
ร้านหมูร้านเนื้อหมูน่ะค่ะเคียงหมูน่ะหมูเบิดมื้อเช้าน่ะเตไป
อืมเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ออเดอร์
เดี๋ยวสิถาม ต้องรอไปเบิ่งว่าสายๆว่าสิส่งทันบ่แค่นั้นล่ะหมูอะ
อืมๆได้ๆๆบ่ทันมื้อนี้ก็
แต่เนื้อน่ะเนื้อน่ะทันอยู่เพราะว่าเนื้อเอาได้เนื้อได้มาสี่โล
อืม
เพราะว่าต้องเอามาสับเอง
เมื่อวานของข้อยสี่เจ้าเนาะ
ที่ของป๋าต้องตามคิวเด้ของป๋ามาทีหลังหมู่
แม่นเข้าใจเข้าใจอยู่
สองเจ้า มาทีหลังหมู่สองเจ้าเนาะเดี๋ยวสองเจ้ามาทีหลังก็สองสองเจ้าแรกน่ะเดี๋ยวเตส่งให้มื้อนี้
บ่ก่อน บ่อันเมื่อวานนี้หมดมื้อน่ะเท่าใด
ของป๋าน่ะ
แม่นมีหลายหลายเจ้าอยู่เดะ
ของป๋ามีมีสี่เจ้า
ไปเบิ่งใน LINE สี่เจ้าเมื่อวานนี้สี่
สี่เจ้าค่ะ จ้ะเมื่อวานนี้สี่
แต่วันก่อนมื้อก่อนนั้นส่งแล้วเนาะส่งเมื่อวานนี้เนาะ
เออวันก่อนสองเจ้าน่ะส่งไปแล้วจ้ะ
โอเค
มื้อมื้อวานนี้สี่อีกสี่แล้วเนาะพอได้ของป๋าเนาะสี่เนาะ
แม่นๆเมื่อวานนี้อีกสี่
ถ้าจำบ่ผิดสี่แหละ
สี่สี่ส่งใน LINE นั่นแหละอยู่ในกลุ่ม
จ้ะ
LINE กลุ่มรวมนั่นล่ะ
หนึ่งสองสามจ้ะสี่เจ้าจ้ะ
อืม
สี่เจ้า
อันเราดึงลงเองบ่น่ะ
แม่เราดึงลงเราจะฉายหนังเราเลยหรือเฮ็ดหยังบ่เราเราดึงลง
บ่
จ้ะ
บ่มันเป็นสัญลักษณ์ของเราเด้
จ้ะสัญลักษณ์ของเราเราเลยดึงลง
อืม
นั่นล่ะมั้งค่ะ
แม่นนี่ให้พี่น้องเบิ่งครับนี่นี่อ่าดารานี่คือคือคือบ้านของคำมอดนี่ครับคือตัวเราเองเราต้องมีสัญลักษณ์ของจอหนังครับพี่น้องครับนี่ครับเราดึงลงแล้วนะมื้อนี้ก็
ยายน้ำหมูเคยต้มให้แล้วเด้อ
ฉายหนังนะมาแล้วรถคันนี้พี่น้องเคยเห็น
ว่าเดี๋ยวคอยสับเนื้อ
พี่น้องเคยเห็นอยู่ตอนอันน่ะ ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ครับพี่น้องครับ นี่นี่นี่สมัยที่ เฮา เห็นเพิ่นนั่งเนาะ เพิ่นจะนั่งอยู่นี่เฮ็ด อ่าเฮ็ดอันส้ม ส้มเนื้อส้มเพิ่นสิเฮ็ดส้มเนื้ออยู่หลังรถเฮ็ดอาหารอยู่หลังรถนั่งคุยกันอยู่หลังรถรถคันนี้แหละครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับ น้าชูกะ คลิปนี้ครับเป็นคลิปแรกที่ที่จะได้มาพบมาพ้อ กับคำมอดครับบ่เคยพ้อกันเลยครับ อืมหลังจากที่มาเฮ็ด อ่าถ่ายทำอยู่ บ้านหนองเตยครับหรือว่าบ้านของคำมอดนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเป็นต้นมาครับ อ่า ยี่สิบเก้าเป็นต้นมานะครับยังบ่ทันได้พบได้พ้อกันเลยมื้อนี้ก็สิได้พ้อกันแล้วครับผม มีหยังที่เซอร์ไพรส์กับท่านคำมอดอยู่ นะครับเดี๋ยวพี่น้องก็ ถ้าชมติดตามนะครับถ้าเบิ่งครับว่าสิมีหยัง นะครับ มีหยัง
บ่ทันใจ
ไป
เอฟ ซี ถามเบิ่งอยู่
เฮ้ยอย่าฟ้าวไป
เอากุญแจรถนะ
เดี๋ยวบ่ทันได้แปดนาทีอย่าฟ้าวไป เดี๋ยวนั่งก่อนให้ข่อยถามเจ้าก่อน ข่อยสิสัมภาษณ์เจ้าเจ้าตื่นเต้นบ่จังไดนะ ยืนก็ได้เดี๋ยวถาม อันน่ะ เป็นจังไดอัน ตั้งแต่เราไปขึ้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
จ้า
มื้อนี้เป็นมื้อแรกแม่นบ่
แม่นค่ะ
ที่ได้ได้เจอกับน้องเขย
จ้า
ไปรู้สึกจังได
โอ้ยรู้สึกอันดีใจอยู่จ้าแล้วเขามาก็เออก็บ่เห็นกันหลายมื้อเติบเนาะ
อืม
เออปกติเขามาแล้วก็สินั่งเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆอยู่นำนี่เขามาก็เฮ็ดโลดบัดซุมื้อเขามาก็บ่บ่เห็นเลาพอเห็นเลามื้อนี้ก็
อืม
สีหน้าเลาก็ดีขึ้นเออยิ้มแย้ม
บ่ เอาเห็นพ่อพ่อกับเราแล้วบ่เนี่ย
พ้อกับเลาอั่นฉันมาแต่เช้า
เออ
เออก็เลยพ้อกับเลาก็เลยถามเลา
สีหน้าสีตาดีเนาะ
จ้าสีหน้าสีตายิ้มแย้ม
อืม
เลยอั่นก็เว้ากวนๆป้าแหน่จักหน่อยอยู่
เอาธรรมดาเราเป็นตลกเนาะอืม
<laughs> เลาก็เป็นตลกอืม
เราอยากให้ผ่อนคลาย
จ้าแม่นๆจ้าเลาก็ว่าเอายายนุ้ยขี้ถี่ติซั้นว่า
เราก็รู้ว่าเจ้าเป็นคนม่วนอยู่แล้วเนาะ
<laughs> บ่ได้ขี้ถี่เด้อซั้นดอก <laughs> บ่บ่ขี้ถี่จ้าเออ
ขี้ถี่บ่ ว่ายายนุ้ยบ่ขี้ถี่ได้ครับ
ปาก
บ่แม่นธรรมดาแต่ว่าผู้ผู้ใดได้กินของยายนุ้ยน่ะมีบุญ
<laughs>
<laughs>
ไม่ธรรมดาค่ะไม่ธรรมดาแต่ก็มีบุญเด้อได้กินน่ะ
เออ เออ ว่า พ้อกันกับผู้พันอ้วนอวยนี่ล่ะ
เออผู้ควันอุ่นวัวก็อุ่นวัวยายนุ้ยอยู่นี่ล่ะ
อ้วนอัวเออผู้พันอ้วนอัว <laughs> คือกัน
จ้าอุ่นวัวก็
เออบ่แม่นธรรมดา
อุ่นวัวกันอยู่นี่แหละแต่เรากันสีหน้าสีตาก็ดีขึ้นเราก็
อืม อืม
เออเราเห็นอันยายนุ้ยเห็นแบบนี้ยายนุ้ยก็ดีใจนำน้องเนาะ
แม่นครับเพราะว่าเราอืม
จ้าดีใจนำครอบครัวน้อง เออจั่งใดเพิ่นก็กับกับกับน้องกับพี่เอื้อยก็เออเนาะกับน้องคิงๆแท้ๆเออเห็นแบบนี้ก็เออดีใจเห็นลูกเห็นหลานยิ้มแย้ม
ก็น้องคิงๆเนาะ แม่น
เออ
อืม
เอาเอาเอามีความสุขเออจ้าขอบคุณยายนุ้ยก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณบารมีบอสโจเนาะขอบคุณหลายๆจ้าบารมีบอสโจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเลยจ้า
ครอบครัวมีความสุขเนาะ อืม อืม
อันคันบ่มีบอสโจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มื้อนั่นก็บ่มีคำมอดคำมอดกับน้องเตยมื้อนี้จ้า
อืม แม่น
ขอบคุณหลายๆจ้าจ้าขอบคุณยายหนุ่ยขอบคุณแทนน้องด้วยจ้าเด้อ
อืม อืม แล้วนี่จะไปไสต่อ
ยายหนุ่ยสิเข้าไปในบ้านจากเขาจ้า
มื้อนี้มื้อนี้บ่บ่งดงานทั้งเบิดแม่นบ่นี่
จ้าก็ออกมา
งดงดหาเห็ด งดหาผักหวาน
งดทุกอย่าง
งดไปธุระทุกอย่าง เพราะว่าต้องการดูแลน้อง
แม่นจ้า แม่นแม่นก็
น้องกับน้องเขย เพื่อเราสิได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ
จ้า จ้าเรามาเราก็
เราจะได้เป็นม้าเร็ว
แม่นเราก็หิวนอนเนาะเราพักผ่อน
อืมให้เราพักผ่อนก่อนบ่มีบ่ยากดอก
จ้า
อื
นั่นล่ะค่ะ
ม แล้วเราจั่งใดนะ เราสิได้ไปเบิ่ง อ๋อ เดือน เดือน
เดือนพฤษภา
เดือนพฤ
พฤษภาก็อยู่เนี่ยวัดหนองปอ
อยู่วัดนี่บ่วัดใด ปอแดงอันน่ะเข้าทาง
หนองปอแดงแม่นค่ะ
เข้าทางอันน่ะ
เขาทั้งบ้านบัวไปนี่
บ้านบัว
แม่นค่ะ
ก็ใกล้ๆนี่ตั่วซั้นน่ะ
ใกล้ๆค่ะใกล้ๆหนองปอแดง
ห้าหกโลหนึ่งเนาะ
แม่นค่ะ
อืม อันบ้าน บ้านเฝือแฝงนั่นบ่
แม่นวัดเฟือแฝงค่ะ
วัดเฝือแฝงน่ะ
วัดเฟือแฝงบ้านหนองปอแดง
หลวงปู่คงอะน่ะ
ใช่หนองปู่คงค่ะแม่น
อ๋อ เทื่อก่อนที่ข้อยไปเบิ่งหมอลำคณะอิหยังก็คำผุน อันหม้องเดียวกันหั้นบ่
แม่นหม้องเดียวกันค่ะ
งานบุญบั้งไฟบ่เนี่ย
บุญบั้งไฟแล้วแต่ว่าเราอันมรณภาพไปแล้วล่ะจ้าแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็เฮ็ดต่อ
ลูกศิษย์ เฮ็ดบุญหาเพิ่นเนาะ
จ้าเฮ็ดเฮ็ดต่อคือสิมีประจำเป็นเพราะเป็นงานประจำปีของหลวงปู่
อ๋อ ครับ
เพิ่นก็สิสืบทอดไปอาจจะเป็นงานประเพณีไปเลยค่ะ
ประเพณีบั้งไฟ
จ้า
อืม แต่ว่าได้คิวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพอดี
แม่นได้คิวของสาวน้อยพอดีค่ะ
ป๊า ด เราก็สิได้ไปถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋ง
อันอันฉันสิไทยๆบ่บุป๋า
หือ
ฉันอันคันสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะก็สิไปอยู่หน้าฮ้านพุ่นล่ะ
อ๋อ ไปเบิ่งไปม่วนบ่
ไปม่วนอย่างเดียวแล้วก็สิเก็บเวทีซอยเพิ่นพร้อมหมดแล้ว
บ่ เอ้ย <laughs> เจ้าไปอยู่กับเจ๊โฮมเด้อ
<laughs>
เจ๊โฮมกับเจ๊กรเด้อ กะซั้นเด้อ เดี๋ยวสิแนะนำให้
เออ โอเคค่ะโอเค
เอ่อ เดี๋ยวพอผมสิแนะนำให้รู้จักบ่
ยายหนุ่ยก็สิไปสะบัดบ๊อบอยู่หน้าเวทีพุ่นแหล้ว
เออ น่ะ เจ้าต้อง เจ้าจะเก็บเวที เจ้าต้องอยู่กับเจ๊โฮม เจ๊กร ลำเพลิน Official ช่อง YouTube คือกัน
จ้าจ้า
เออ เราเป็นฝ่ายเก็บเวทีกับบ่าวตุ้ยจั่งซี้ ไปสมัครกับบ่าวตุ้ยได้ <laughs> โอ้ บ่แม่นธรรมดาเว้ยยายนุ้ยนี่
ยายหนุ่ยสิไปเก็บเวทีเด้อ
บ่าวตุ้ยน่าจะมาสมัครกับบ่าวตุ้ยได้มื้อนี้เด้อ
บ่ เออ ตีกอล์ฟ ตี เอ่อ อะไรนะ แคดดี้ก็ได้
จ้าแบกถุงได้เอง
อาหารก็ได้
เออจ้าได้ได้ได้
ต่อไปนี้จะไปแบก เอ่อ เป็น เป็น
คอนวอย
เก็บเวทีด้วย บ่แม่นธรรมดา <laughs> เอา จบคลิปให้นะ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้าไอ้ขอบคุณน้าชูเด้อที่ให้โอกาสน้องเตยนำไอ้ถ้าบ่มีน้าชูมื้อนี้ก็บ่มีน้องเตยกับคำมอดนะจ้าเนาะจ้า
ครับ โอ้ย จึงคอยน้ำตาที่ให้
จ้า
น้ำตาที่ไหลขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณอันบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลาน้อยอุ๋งอิงค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอให้บารมีล่ะแพ่มาฮอดยายหนุ่ยหัวล้านนำได้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ
โอ้ย สุดยอดมาก สุดยอดมาก ฝากกดติดตามช่องยายนุ้ยหัวล้าน ช่องเต้าลูกตาลชาแนล ช่องกมลทิพย์ชาแนล และช่องผอ.น้าชูชาแนล เออ
ผู้พันอ่อนอัวค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ผู้พันหลงอัวเด้
<laughs>